PLAYER1 rating. ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dying Light นะครับอีกแล้วกับแน่นอนครับมาเป็น Easter Egg อีกเช่นเคยนะครับ จะพาไปดูวันนี้จะพาไปดูนะครับ Plant vs Zombie นะฮะ ตอนที่แล้วก็คือ Mario ไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหคราวนี้มาเป็น Plant vs Zombie กันเลย เราไปดูกันดีกว่านะครับผมจริงๆผมก็ดูมาจากเว็บ ฝรั่งเขามาอีกทีนะเว็บชาวต่างชาตินะเดี๋ยวจะแปะเว็บต้นฉบับไว้ด้วยแล้วกัน จริงๆก็ไม่ต่างกันมากหรอกแค่เขาจะไม่พูดอะไรเท่าไหร่ โอเค เริ่มแรกให้มาที่ map นี่นะฮะ map antenna นะครับแล้วมาที่ซ้ายบนสุด นะครับแล้วก็ขึ้นเสามาชั้นบนสุดนะครับโอเค นะโอเคขึ้นเสามาบนสุดแล้วนะฮะจากนั้นครับ ให้ลงบันไดไปครับ เอ้ยยังก่อนดิขึ้นเสามาบนสุดปุ๊บนี่ชมวิวก่อน นี่นะฮะ นี่สวยเวล่ะ เมืองแรกของเราอยู่ทางไหนครับ นู่นฮะเมืองทางโน้นมั้งฮะเพราะมันมีไอ้นั่นอ่ะมีพิพิธภัณฑ์นะฮะ โอเคดูเสร็จแล้วลงไปครับเราขึ้นมาชมวิวเฉยๆนะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Plants vs Zombies อะไรทั้งสิ้นนะลงไป1ชั้นนะฮะ คล้ายๆกับขนมชั้นแม่งไม่เกี่ยวอะไรเลยนะฮะ ทำไมไกลจังอะ โอเคชั้นนี้นะครับถึงแล้วมันจะมี สลิงขึง4ด้านนะครับมันจะมี อยู่2ด้านที่ไม่มีกำแพงกั้นนะฮะ ด้านหนึ่งมันจะลงไปป่าละเมาะเพาะภัยนะฮะไม่เกี่ยว เราจะลงกันด้านหินผานี่นะครับโอเคให้กด space เพื่อ grab เขาเรียกว่าอะไร syringe ไม่ใช่ zipline เด้ syringe มันเข็มฉีดยานะฮะ zipline มันเอาอะไรจับวะเนี่ยถ้าเป็นมือนี่นิ้วคงขาดนะฮะร้อนขนาดนี้ โอเคเราจะมาอยู่ที่ค่ายลูกเสืออุ้ย โอ้โหมาก็ต้อนรับเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ เล็กน้อยนะครับด้วยดาวกระจายที่นินจานารูโตะให้มานะครับ โอ้โห ข้องนารูโตะนี่ครับแล้วก็ร้อนแรง จงลุกโชนทางใจของข้าครับเป็นไคเซอร์แล้วก็เกรียมตายไปแล้วก็ ไต่ zipline ต่อไต่ zipline ต่อนะครับนี่ฟับไปอีกทอดหนึ่ง อุ้ยโอ้โหแล้วก็มีปีกกลางหางไปไม่กลัวอันตรายมาโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะ ขออนุญาตปลา เฮ้ย แล้วก็ร้อนแรงครับตายเลยปะ ง้อ one shot one kill ฮะ โอเคนะฮะหลังจากเราลงมาแล้วนะครับ ก็เดินตรงไปข้างหน้าครับฟ้าจะเจอ หุบเหวขนาดใหญ่นะฮะ ไม่ต้องโดดลงไปครับเดินมาทางขวานะครับผม เดินมาทางขวา เอ๊ะมันน่าจะ ผมน่าจะขึ้นก่อนดีไหมเนี่ย ดึงไม่ได้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อน โอเคขึ้นมา ทางนี้นะฮะ จะเจอนี่ฮะดอกเชอริเนียนฮะยุงเกลียดนะฮะแล้วก็กด F เพื่อ use นะฮะ โอเคแล้วทีนี้เราจะไปอยู่ใน เกม <laughs> Plants vs Zombies นะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในหมวดคนดูนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวดูฮะตรงนู้นมี ซอมบี้ลุกนั่งและซอมบี้วิดพื้นนะครับผม แล้วตรงนั้นก็มีซอมบี้คนดูเหมือนกันนะฮะ อันนี้เหล่า plant กำลังนะฮะ สู้เพื่อบ้านที่รักของเขานะครับผม จริงๆมันแค่เลียนแบบนะซึ่งไอ้พืชพวกนี้ก็คือเก็บได้ในเกมนะแต่แตงโมนี่ผมไม่เคยเห็นว่ะเดี๋ยวขอลองไปดูใกล้ๆนะฮะ ที่เห็นมันยิงๆออกมามันคือระเบิดน้ำแข็งนะฮะ นะขอไปดูนะฮะ มีอะไรประตูเข้าได้ปะ อ้าว โอ้โถออกมาเลยเหรอ โอ้กำลังตื่นเต้นเลยฮะขอเข้าไปใหม่ยังดูไม่มันเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ เดี๋ยวต้องไปปีนขึ้นข้างบนนะปีนตรงนี้เดี๋ยวมันตก โหยังไม่ได้ดูอะไรเลยอะ มันคือประตูทางออกนะฮะโทษที ผมนึกว่ามันเป็นประตูเข้าไปในบ้าน เอาใหม่นะอ๋อมีการยิงระเบิดแตงโมเข้าไปก่อนนะ เราสามารถเข้าไปแจมได้ด้วยนะเป็นเขาเรียกว่าอะไร Open World Open World อุ๊ยใครยิงอะไรคุยขยะเล็กน้อยครับ ได้ชิ้นส่วนของเหล็ก โอ้ได้หมวกกันน็อกสุดจ้าบ นี่แหละครับโอ้โหซอมบี้หมวกกรวยนะฮะ เหยียบหัวไป1 EA เอ้า ทำไมต้องทำร้ายเราอ่ะ เราแพลนก็ยังขมักเขม้นนะเราก็มา loot item นะครับ เราตีพืชไม่ได้นะเพราะเราเป็น อ้าวแต่เราสามารถเก็บเห็ดได้นะฮะ นี่ครับ เก็บ <laughs> ซอมบี้ไม่มาพังกูมาเก็บเห็ดนะครับ เห็ดนี่เอาไป craft item ครับโอ้โหมันแบบโอ้โหลื่นเริงเลยครับดูดิ ได้มา10ต้น12ต้นนะหน่อๆได้ต้นไม้แล้วพอใจนะครับแล้วก็ free running กลับบ้านนะฮะ เดี๋ยวข้างบนมีอะไรไหม อ๋อมีเสาอากาศด้วยนะ UVC หมดแล้วเหรอ จะบอกว่าเกมนี้ก็มีอย่างหนึ่งคล้ายๆกับ Goat Simulator นะก็คือ มีเก็บถ้วยทองคำด้วยนะ แต่อันนี้เป็นถ้วยซอมบี้นะไม่ใช่ถ้วยแพะ โหเราซอมบี้ก็ยังขมักเขม้นครับ Easter egg Plants vs Zombies ขอพอไปแค่นี้ก่อนนะขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะจ๊ะครับผมนะจ๊ะครับผม <laughs> เราแตงโมก็ยังสู้ เพื่อหมู่บ้านต่อไปนะ โอ้ยมีหมวกด้วย โอเคครับบายฮะ เฮ้ยหมวกถังอุ้ยหมวกกระเด็น <laughs> จุ๊บ
เอาละสตีฟ ตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหาเรื่องไม่มีคลิปดูใน YouTube ใช่หรือไม่อะ แล้วทำไมคุณไม่ลอง subscribe ช่อง PLAYER1 Channel ดูล่ะสตีฟ งั้นเราไปฟังกลุ่มตัวอย่างที่ subscribe ช่อง PLAYER1 Channel มาดูนะครับว่าเขาจะว่ากันยังไงบ้าง ก็นะครับช่อง PLAYER1 นี่แม่งจ้าบที่สุดแล้วอ่ะ <laughs> เป็นช่องที่ดูเพลินมากเลยครับแล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมผมต้องยืนเตะอะไรอย่างนี้นะ
ก็นะคะช่อง PLAYER1 นี่แม่งจ้าบสุดแล้วอะค่ะคนแคสแม่งก็โคตรหล่อเลย ฉันชอบดูตอนขายของอะค่ะแบบว่าอู้งานอะไรเงี้ย
บางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงทิ้งผมไป ก็คือว่าก่อนนอนทุกคืนเนี่ยผมต้อง เปิดคลิป PLAYER1 เนี่ยดูกับภรรยาผมทุกคืนเลยใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะดิฉันชอบดูกับสามีดิฉันทุกคืนเลยก่อนกินตับอะค่ะตับหวานอะไรเงี้ยแจ่วฮอนอีสานไว้
<laughs> ตลกมากเลยนะ พวกเราจะต้องช่วยกันกดไลค์ให้ PLAYER1 ใช่ไหม
ใช่
เราจะต้องช่วยเขาแชร์เพื่อให้เขาก้าวไปสู่จุดหนึ่งที่จักรวาลตามเขาไม่ได้ ฮ่าฮ่าใช่ไหมพวกเรา ก็ทั้งนี้แล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง PLAYER1 ที่ด้านล่างตามความพอใจเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะก็ สุดท้ายนี้ขอ ให้สตีฟกล่าวอะไรหน่อยนะครับผม